สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้พี่นำคอลเลกชันดอกไม้หรือดอก evergreen จาก Coach มาฝากกันนะคะ มีอยู่ หลากหลายด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กระเป๋าสตางค์แบบซิปรอบ หรือกระเป๋าสะพาย แล้วก็ตัวกระเป๋าสตางค์ใบเล็ก รายละเอียด แต่ละชนิดเนี่ยพี่เคยทำคลิป แนะนำไว้ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่หยิบจับทั้ง 3 ใบ ที่ เรียกว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานมาฝากกันนะคะ ใบแรกค่ะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ ใบนี้เนี่ยมีช่องซิปอยู่ด้านหลัง มีช่องด้านในให้เราได้ใส่บัตรหรือใส่ ธนบัตรได้แบบไม่ต้องพับนะคะ ส่วน ความหนา มีหลายคนถามว่ามันหยิบจับสะดวกไหม ส่วนตัวนะคะ ขนาด 4 นิ้วเนี่ย เรียกว่าเราใส่ในกระเป๋าสะพายได้ทุกแบบ ส่วนตัวลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นลายสีนะคะ สีน้ำตาล ซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกว่า Coach จะทำลายสีนี้ออกมาทุกคอลเลกชัน ส่วนลายดอกไม้หรือดอก evergreen เนี่ยก็จะเป็นลายปริ้นอยู่ที่กระเป๋านะคะ ใบนี้ที่คุณเห็นอยู่เป็นกระเป๋าสะพาย มีสายยาวนะคะ สายยาวเป็นตะขอเกี่ยว คุณสามารถถอดสายออกได้ เขาก็จะเป็นคลัชใบหนึ่งให้คุณได้ใช้งานกรณีสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบใช้สายสะพายนะคะ แต่ถ้าคุณชอบกระเป๋าแบบสายสะพาย คุณก็ใช้งานเขาเป็น cross body ได้ อีกใบหนึ่งค่ะ ใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสตางค์แบบซิปรอบจาก Coach ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมๆนิดหน่อยนะคะ ก็คือมี สายคล้องมาให้ด้วย คุณไม่ชอบสายคล้อง คุณก็ถอดสายคล้องนั้นออกนะคะ ตัวกระเป๋าสตางค์ซิปรอบ ของ Coach เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็อยู่ที่ตัวซิปค่ะ ตัวซิปของ Coach ไม่เคยมีปัญหานะคะ ตั้งแต่เพี้ย ขายมาก็จะบอกเลยว่านี่คือข้อดีของกระเป๋าสตางค์จากแบรนด์ Coach คือซิปของเขาเนี่ยเป็นซิปที่มีมาตรฐานไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ส่วนภายในของกระเป๋าสตางค์แบบซิปรอบก็อย่างที่เห็นนะคะ จะมีช่องซิปไว้สำหรับอาจจะเก็บเศษเหรียญอยู่ภายใน มีฟังก์ชันสำหรับเก็บ บัตรแล้วก็ใส่ธนบัตรได้ ส่วนซิปด้านในก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานได้ดี มีมาตรฐานตาม Coach เขาเลยค่ะ เผื่อใครกำลังมองหานะคะ ส่วนตัวพี่หยิบคอลเลกชันนี้มาก็อยากจะให้เป็นทางเลือกสำหรับทุกคนนะคะ บางคนชอบกระเป๋าสตางค์ใบเล็ก บางคนก็ชอบกระเป๋าสตางค์ใบยาว หรือบางคนก็ชอบกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสะพาย เพราะว่าสามารถใช้งานได้หลากหลาย ถอดสายออกก็เป็นคลัตช์หรือว่าใช้เป็นกระเป๋าใส่ของได้ หรือ คุณไม่ชอบสายที่มีมาให้นี่ค่ะ คุณก็ถอดสาย เส้นนี้ออกนำสายเชนหรือว่าสายโซ่ที่คุณมี เข้ามาใช้กับกระเป๋าใบนี้ได้นะคะ ภายในมีช่องซิป1ช่องนะคะ ใส่อะไรได้บ้างในกระเป๋าสะพายใบนี้ โทรศัพท์ใส่ได้นะคะ ไม่มีปัญหา มีช่องให้คุณได้ใส่ธนบัตรด้วย มีช่องให้คุณได้ใส่บัตรด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกระเป๋าที่ฟังก์ชันการใช้งานเขาคิดมาแล้วว่าในกระเป๋าสะพายใบนี้เราควรจะเก็บ อะไรไว้บ้าง ก็อย่าลืมนะคะ เลือกที่คุณชอบซื้อที่คุณ ใช้แล้วมันจะใช่สำหรับคุณ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูล ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ